โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมนะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง YOKGG28 อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะวันนี้นะผมนะรายการเลื้อนก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะและตัวที่เราจะมาเลื้อนกันในวันนี้นะผมนะทุกคนก็น่าจะอ่านชื่อคลิปกันมาแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเลื้อนเจ้า indominus rex นั่นเองนะฮะก็เป็นตัวละครยอดฮิตในอัปเดตนี้นะแต่ผมจะไม่เลื้อนจนเกินไปนะผมจะเลื้อนเอาพอสมควรแล้วกันนะฮะแล้วก็ผมขออภัยด้วยนะถ้าผมแหลกหรือกระตุกนะโอเคงั้นเราก็ไปเลื้อนกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เหมือนจะเจอสไปโนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าไปเปิดเขาทันทีนะ เอ้ารู้ตัวซะแล้ว เราจะล่าดีไหม ผมว่าผมต้องสู้อ่ะ ตะปบเขาให้ไม่โดนเลย ดูเหมือนว่าเขาจะหนีนะทุกคนถ้างั้นเราตามเลยฮะ โอ้โหวิ่งเร็วซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอทีเล็กว่ะทุกคนมีกีก้าด้วยว่ะ แต่ผมดูทรงนะน่าจะทีมแน่นอนว่ะ ค่อยๆเดินเข้าไปค่อยๆเดินเข้าไป เอากีก้าก่อนเลยละกันตบเข้าไปตบเข้าไป เอากีก้าถอยวะเฮ้ยเดี๋ยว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  กูก็ว่าแม่งจะมันเฮ้ย ว่าแล้วแม่งทีมแน่ เอามาเข้ามา หุยแกกี่ตัววะเนี่ย แม่งเอ้ยมาถึงเซิร์ฟแรกกูว่าโดนแล้ว มาดิมา เออโดน ใจเย็นๆกีก้าใจเย็นๆ อุ๊ยไม่โดนว่ะ เฮฟวี่ไม่โดน ผมว่าผมฆ่ากีก้าได้ว่ะถ้าทีเล็กไม่ยุ่งนะ เอาละอี มันมาแล้วทีเล็กสองตัว โอ้ยแม่งไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว เฮฟวี่มึงโดนมึงโดน กีก้าเข้าหลังกูกีก้าจะเข้าหลังกู อย่านะกีก้าอย่านะโอ้ยไม่โดนกูไปละทีนี้ มาดิ โอ้ยแม่งตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอย่าดิตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็กไอ้เหี้ย มึงออกไปเลยกีก้า โอ้โหสู้ยากว่ะทุกคน เฮฟวี่มาดิโอ้ยไม่โดนอีกแล้ว แม่งเอ้ยตัวเล็กอะ โหไม่ไหววะทุกคนเจออย่างงี้ไม่ไหววะ มึงออกไปดีตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ยโอเคโดนเพื่อนตัวเอง ถอยถอยถอยด่วนเลยถอยด่วน โอ้ยจะตายแล้วเว้ย โดนปะวะ เออโดนอยู่โดน ตายหนึ่งตายไปแล้วหนึ่ง กูขอทีเล็กกูขอทีเล็กให้ได้กูขอทีเล็กทีเล็กเออได้โอเค โอ้โหทุกคนเซิร์ฟนี้แม่งโคตรสุดเลยว่ะ เมื่อกี้กี่ตัววะน่ะ3หรือ4ตัวไม่รู้นะ แต่ผมรู้แค่ว่าแม่งมาเยอะมาก โอเคหาเหยื่อกันต่อฮะท่านผู้ชม แม่งเมื่อกี้เจอไม่ไหวเลย มากันจากไหนวะโคตรเยอะเลย ทำไมตรงนี้มันโล่งจังวะ ทำไมไม่มีตัวเลยอะ อ๋อนั่นไงเจอแล้ว เราเจอเป็นบาริโอนิกนะ โอเค ฟึบขวนเข้าให้ กัดหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตัวเล็กว่ะ เฮฟวี่ ควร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 เหลือตัวเล็กฮะ โอ้หนีได้ว่ะ โอเคงั้นผมขอทำการเงียบแล้วกันนะผมนะเพื่อเพิ่มสมาธิให้ผมได้เล่นดีขึ้นนะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the Run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do.
เอ้าแม่งเปลี่ยนพรรคพวกเฉยเลย
Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do.
อาแพท โตเป็นอะไรกับกูเปล่าวะ
Sugar, there's a reason why we lose.
Cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอเคกลับเข้าสู่โหมดพูดกันเหมือนเดิมดีกว่านะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้ไปหลายคิวอยู่เหมือนกันนะทุกคน ข้างหน้าตอนนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของยูไทเลนัสนะครับผมกับแกลิมิมัสนะที่กัดกันอยู่ เอาตัวเล็กนี่ โอเคมายูไทเลนัส โอ้โหหนีอย่างไวเลย ไม่สนฮะรอบนี้ผมจะตามให้ได้ เฮ้ยทุกคนคอยาวว่ะกำลังตีกับทีเล็กด้วยว่ะ อย่างนี้ต้องเข้าไปจอยนะฮะ โอ้ยตัวเล็ก เฮฟวี่เลยแล้วกันฮะโดนไหม เออโดน ดูเหมือนว่าตอนนี้ยูไทเขาจะเล่นผมนะ ยูไทอยากเปิดใช่ไหมได้ผมจัดให้เอาไปหนึ่งตบ เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมถอยก่อนดีกว่ารู้สึกว่าคอยาวแม่งจะเข้ามาว่ะ ไม่ใช่ละทีเล็กด้วยอีเอะ หลุมอีกแล้วเอาอยู่ไทยตบเขาให้ดิ ผมไม่กล้าเข้าใกล้ไออยู่ไทยว่ะเดี๋ยวแม่งคอยาวตบกูแน่เลย ผมว่าเรื่องใหญ่และตัวเล็กด้วยว่ะ เอามาเข้ามาจะเอาก็เอามาดิ มึงมาดิ มึงขยันทีมกันจังวะไอเกมนี้ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพนะผมนะคือแม่งร้อนจริงๆว่ะ แม่งถอยกันไปหมดละ เฮ้ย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 กีก้าจะเอาเปล่า เข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเข้ามา นี่ไงกูว่าแล้วคอยาวแม่งตีแน่ เฮ้ยกีก้าเปิดว่ะทุกคน กีก้าแม่งไปเปิดคอยาวเฉยเลยเอาแม่งเปิดทีเล็กด้วย อยู่ไทยจะตายวะอยู่ไทยอยู่ไทยโดนไหมเอ้ยโดน ไม่รู้ว่ะแต่ตอนนี้กูรำคาญตัวเล็กมากเลยเนี่ย เออโดนมันจะตายแล้ว เอ้ยแม่งอยู่ไทย ผมว่าเราถอยดีกว่าว่ะไม่น่าจะไหวว่ะ ให้กีก้ามารับกรรมไปคนเดียวแล้วกันฮะ โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะสำหรับ gameplay Indominus Rex นะฮะสำหรับผมตัวนี้ผมให้ว่าเก่งใช้ได้นะฮะก็คือมันตบตีได้กับทุกตัวนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าสู้บาคิโอได้หรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะถ้าชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยนะผมนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย